สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทีมงานดีพร้อมโซลาร์เซลล์ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หกสี่ นะครับ เราอยู่กันที่อำเภอห้วยราชนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ งานติดตั้งตรงนี้เราติดตั้งเสร็จไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ โจทย์ของลูกค้าก็คือ บ้านหลังนี้นะครับ อยู่กลางทุ่งนาโดดๆ ไฟการไฟฟ้าเสาส่งยังเข้าไม่ถึงนะครับ ถ้าจะลงทุนเดินไฟมาก็หลายหมื่นเกือบถึงแสนเลยนะครับ ก็เลยต้องการติดตั้งเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ ที่นี่เราติดตั้งเป็นระบบ สามพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมอุปกรณ์ภายในกันนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่นะครับ วันนี้แทบไม่มีแดดเลยนะครับ พายุกำลังเข้านะครับ เมฆบังพระอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ วันนี้ ตั้งเขามาแล้ว มืด มืดมาเลยนะครับ นี่ครับ เมฆบังมิดเลย กำลังไฟจากแผงก็จะน้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอุปกรณ์ภายในกันนะครับ ว่า มีอะไรบ้าง นี่นะครับ ที่เรามาติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นแผง สี่ร้อยสิบ วัตต์ mono half cell นะครับ หกแผ่นติดตั้งเพิ่มอยู่ข้างบน ส่วนข้างล่างนี้เป็นชุดปั๊มน้ำบาดาลนะครับ แรงครึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ อันนี้ใช้กับแผง poly half cell นะครับ ก็คือแยกกันไปเลย ระหว่างระบบ off grid กับระบบปั๊มน้ำนะครับ บ้านที่พี่วิเชียรสร้างนะครับ ก็ใช้น้ำจากแท้งสูง นะครับ ส่วนระบบไฟก็จากโซลาร์เซลล์ แยกกันไปเลยระหว่างชุดปั๊มน้ำกับ ชุด off grid นะครับ แยกแผงเลย เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ภายในกันครับ โอเคครับ นี่เป็นห้อง main ไฟนะครับของบ้านพี่วิเชียร ภายในห้องก็จะ รกๆหน่อยนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ อุปกรณ์ก็ off grid ก็จะมีดังนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ แบตเตอรี่ แล้วก็แผงที่อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นกล่อง combiner แผงที่เราติดตั้งนะครับ เป็นแผง mono half cell ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ อนุกรม สอง แผ่น แล้วก็ขนานกัน สาม ชุดนะครับ หรือ สาม string อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ แอล วี Topsun นะครับ เป็นระบบ pure sine สามพัน วัตต์ output ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ระบบแบตเตอรี่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ของอินเวอร์เตอร์ชุดนี้ นี่กล่อง combiner แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เราใช้แบต ของ แอล วี Topsun เหมือนกันนะครับ ขนาด สองร้อย แอมป์เป็นแบตเจลสำหรับโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ใช้ถึง สี่ ลูกเลย นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงติดแผงถึง หก แผ่นนะครับ เพื่อให้มันเพียงพอต่อการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม ใน หนึ่ง วันนะครับ ซึ่งเราคำนวณแล้วค่ะวันไหนแดดดีๆ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แบตเตอรี่ทั้ง สี่ ลูกนี้ก็เต็มแล้ว นี่ครับ ไฟจากแผงนะครับที่วิ่งลงมาก็จะมาเข้าตัว ของ combiner นี้ก่อน ดี ซี Breaker นะครับ หรือ ดี ซี Breaker Solar Cell อันนี้ เอ ซี Breaker อันนี้ Output ที่จะเอาไฟไปใช้ หน้าจอ Sino Timer ที่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นโชว์ค่า Output ที่เราใช้ไฟ แรงดันโชว์อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ส่วนกระแสตอนนี้โชว์ที่ ศูนย์ แอมป์ เพราะว่าณตอนนี้บ้านของลูกค้าหรือพี่วิเชียรนะครับ ยังไม่ได้ใช้โหลดไฟเลยนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ วันนี้ช่างไม่ได้เข้ามาทำงานนะครับ นี่ แอล วี Topsun แบต อินเวอร์เตอร์นะครับ เพียวไซหม้อแปลงเทอร์ลอยทนๆเลยตัวนี้ สังเกตดูครับ วันนี้แดดน้อยครับ ฝนกำลังจะตกนะแรงดันจากแผง มาแค่ สามสิบ กว่าโวลต์นะครับ วัตต์รวมอยู่ที่แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เองนะครับ ติดถึง หก แผ่น แต่วันนี้แดดไม่มีเลย พายุกำลังเข้า นะครับ แบตเตอรี่นี่โชว์มีความ จุอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟ output อ่ายังไม่ได้เอาไปใช้โหลดนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ครับ แล้วเราก็มีระบบคัตเอาท์นะครับ ก็คือ หนึ่ง เพื่อ maintenance ง่ายเวลา อินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับ สมมุติกรณีพี่วิเชียรมีไฟหลวงการไฟฟ้านะครับ เข้ามาแล้วเราก็ต่อเข้าทางนี้เลย แล้วเราก็สับ โยกคัตเอาท์มาทางนี้ได้ เพื่อให้ไปใช้ไฟ เอ ซี ไฟบ้านเพียวๆเลยนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่าระบบเนี้ยเป็นระบบ backup สำรองไฟในกรณีที่บ้านเราไฟสายไฟตกไฟดับบ่อยก็ สับ มาทางนี้ ก็เพื่อใช้ระบบอินเวอร์เตอร์เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ไฟหลวงยังไม่เข้าก็จะใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เป็นหลัก แล้วก็จากที่สอบถามก่อนที่จะติดตั้งนะครับ บ้านของพี่วิเชียรเนี่ยโหลดหลักๆจะมีแค่ทีวี หลอดไฟ พัดลม ตู้เย็นนะครับ ซึ่งโหลดรวมไม่เกิน สามพัน วัตต์ อินเวอร์เตอร์นี้จ่ายเพียงพอไหวนะครับผม สำหรับชุด off-grid ตัวนี้ที่เรามาติดตั้งนะครับ มีตั้งแต่ชุดเล็กพันวัตต์จนถึง ห้าพัน วัตต์ครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าใช้โหลดเยอะขนาดไหน เราก็จะเลือกออกแบบให้ตรง ความต้องการนะครับ เพื่อไม่ให้งบมันบานปลาย โอเคครับ คร่าวๆก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจสามารถสอบถามได้ทางเพจดีพร้อมโซลาร์เซลล์หรือเบอร์โทรติดต่อที่อยู่ข้างล่างนี้ ทั้ง Facebook ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ